สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาชวนคุยนะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่า วันบวงสรวง เจ้าภาพควรทำอย่างไร นะ หากทำได้ทำเป็น จะเห็นผล เจ้าภาพ ที่จัดงานบวงสรวง โดยเฉพาะ จัดขึ้น นะเพื่อตนเองหรืองานตนเองนั้น ถ้าหากว่ารู้จักวิธีการในการเตรียมงาน เตรียมตัวเตรียมใจที่ถูกต้องแล้ว ก็จะเกิดความสำเร็จดังปรารถนาได้ แต่ถ้าหากว่าทำไม่ถูกต้องนะ ก็อาจจะได้มีความเสีย คือพูดง่ายๆคือได้ประโยชน์น้อยอ่า แล้วจะทำอย่างไร นะมาฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ ในวันงานเลยนะในวันบวงสรวงเนี่ย ถือว่าวันนั้นเป็นวันที่เอาจริงแล้วนะครับ ทุกอย่างกำลังจะถูกจดบันทึกรับรู้ โดยผู้เป็นเจ้าพิธีจะได้กล่าวโองการต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ได้อัญเชิญมาในวันนั้น เพื่อที่จะประทานความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับเจ้าภาพ ตรงนี้คือเป็นหลักสำคัญ เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านนั้นเป็น เจ้าภาพผู้ที่มีความเสียสละทรัพย์ของท่านเสียสละเวลาของท่านทุ่มเท หลายสิ่งหลายอย่างนะ เป็นค่าใช้จ่าย นะเครื่องบวงสรวงที่อยู่ตรงหน้า นะที่อยู่บนโต๊ะ ค่าพราหมณ์พิธี แล้วก็ยังมีค่าต้อนรับขับสู้นะผู้มาร่วมพิธีทั้งหลายด้วยนะ เพราะฉะนั้น ความเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้านะ จากการเตรียมงานเตรียมของเตรียมเงินเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างเตรียมความพร้อมเนี่ย นะ จนมาถึงวันนั้นแล้วนะวันที่จะเอาจริง นะ เมื่อถึงวันนั้นแล้วท่าทีของเราควรจะทำอย่างไร เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะ ถึงจะได้มรรคได้ผลได้สิ่งที่เราปรารถนา นะ ง่ายๆเลยนะครับข้อแรกเลยวันนั้นตื่นแต่เช้าแต่งตัวให้ดี ให้ดูดี มีสง่าราศี แต่งตัวสะอาดสะอ้าน นะ เตรียมพร้อมในเรื่องของกายก่อน นะ ประการที่สองเตรียมใจให้ดี วางใจให้เป็นผู้ที่มีอารมณ์ดี นะที่สำคัญอารมณ์ ของใจที่มีความศรัทธานะ เหมือน คิดว่าเราเนี่ยถึงเวลาที่เราจะได้เข้าเฝ้าหรือว่าได้ชมบารมี หรือได้เคารพ ต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วที่ได้อัญเชิญมาในพิธีในวันนั้นนะ นะต้องเตรียมใจแบบนี้ให้มีความศรัทธามีความเคารพเชื่อมั่นอย่างนั้น ประการที่สามมีสติมีสมาธินะ ตามรู้ นะพิจารณา นะให้เข้าใจไปตามบทองค์การของเจ้าพิธี นะ ให้มีความรู้สึกเป็นหนึ่งว่าเป็นถ้อยคำที่ออกจากใจของท่าน นะไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ตรงหน้า นะ ประการที่สี่ เมื่อถึงคราวถวายเครื่องเซ่นสังเวย ก็ขอให้เอ่ยอธิษฐานจิตขอพรให้ชัดเจน ตรงนี้สำคัญมาก อย่าไป อธิษฐานเอาไล่ยาว ฟังแล้วตัวเองก็ยังไม่เข้าใจว่าต้องการอะไรกันแน่ นะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นี่สำคัญต้องโฟกัสให้ ให้ชัดเจนเลยว่าการบวงสรวงในครั้งนี้นี่ ต้องการอะไร นะ ลองคิด ลองคิดให้ได้ให้ให้สรุปไปเลยว่า เราจะเอาแบบ ตรงๆแบบชัดเจนเนี่ยคืออะไรฟันธงเพราะฉะนั้นต้อง มีการเรียบเรียงมีการซักซ้อมความรู้ความเข้าใจความปรารถนาของตนเอง ตอบตนเองให้ได้ ว่าเราต้องการอะไร ในครั้งนี้ นะให้ชัดเจน อาจจะไม่ต้องไล่ยาวหลายข้อนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับขอให้เป็นสิทธิ์ของ เจ้าภาพ นะในการที่จะอธิษฐานจิตเพื่อตนเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากก็ทำได้อย่างนี้แล้วรับรองว่าจะสมปรารถนา นะครับโอกาสเกิดความสำเร็จสูงมาก นะ แต่สิ่งที่มักจะพลาดก็คือว่าอะไร คือหนึ่งเจ้าภาพไม่นิ่งถึงวันเวลาแล้วไม่นิ่งเลย ไม่มีสมาธิ โอ้คนนั้นก็มาคนนี้ก็มาอ่าก็เลยไปทักทาย ไปพูดไปคุยทักทายปราศัยโน่นนี่นั่นบางที เลยเวลาเวลาหรือว่าบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ใน ในสมาธิ ไม่ได้ตามรู้ตามดู ไม่ได้ทำความเข้าใจตามบทตามโองการในเวลานั้นนะก็พลาด พลาดไป นะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับประการที่สอง จิตไม่น้อมระลึกตามนะในใน ในองค์การพิธีอย่างที่ว่านี่แหละ ตัวเองก็เลยไม่ได้ ฟังด้วยความเคารพ นะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้สำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วต้องปรับใหม่นะ สองอย่างนี้ต้องแก้ไขนะวางใจให้ดี เพราะว่างานพิธีนี่มันไม่ได้เกิดขึ้นหรือว่าเราไม่ได้จัดบ่อยๆไม่ได้จัดทุกวันเหมือนอย่างอื่น ไม่รู้ว่ากี่ปี เราจะได้จัดอีกครั้งหนึ่ง นะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันเวลาที่เราตั้งใจแล้วต้อง ต้องทำใหม่นะต้องทำให้ดีดังที่ได้ เล่าให้ฟัง นะ ถ้าหากว่าทำได้อย่างที่ว่ามาทั้งสี่ข้อนั้น นะแล้วก็กำจัดข้อที่ผิดพลาดอย่างที่ว่า แน่นอนนะความสำเร็จจะเกิดขึ้นสมปรารถนา นะครับเราก็จะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน นะ นี่คือความจริงที่อยากจะมาเล่าให้เจ้าภาพฟัง นะ เมื่อได้ฟังถึง เวลานี้แล้ว จุดนี้แล้วเนี่ย ก็คิดว่าจะทำให้ เจ้าภาพนั้นได้ ฉุกคิดนะ บางคนเนี่ย เขาอาจจะจัดเป็นประจำทุกปี นะแต่บางท่านนี่ โอ้ไม่รู้ว่ากี่ปีได้จัดครั้ง นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสได้จัดเป็นเจ้าภาพทั้งทีแล้ว ต้องเอาดีให้ได้นะครับ โอเคครับในคลิปนี้ถ้าฟังแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์แล้วก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ